เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
น่า เออน่าสนใจน่าสนใจ
ตายไปแล้วอะไรเงี้ยแม่ง 2 นาทีแม่งสั้น
อืม
มัน
มากเออแล้วใครจะอยากคุยแค่2
จริง
นาทีวะแม่งเกินแน่
เออ
เออ
มันไม่
ต่อให้
ต้อง
พอ
เป็นผมผมว่าไงผมก็เกิน
Laalope reaction วันนี้เราอยู่กับ BAGHEAD ผีสิงผี จะน่ากลัวแค่ไหนไปดูกันเลย
ไปดูเลย
หลอนหลอน
สิงในสิง
เฮ้ย
ชัวร์
<laughs>
My dad, he died.
มาถึงก็พ่อตาย
อืม โอ้ยุคเก่า
My dad owned this place.
รวยซะด้วย
I don't have any memories of him. This is all I have right now.
If you're watching this, then I'm already dead.
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย
This property comes with a special tenant.
โอ้บาบาเลียน
You're the one thing that stands between her and
คุณภาพ คุณภาพ
อิดด้วย
the outside world.
อืม
You're joking.
อืมชอบมีห้องอะไรแบบนี้นะ <laughs> โอ้
เอางี้เลยเหรอ
เฮ้ย
Iris.
ฮะ
ผีอ่ะ ผี
What is she?
She has the power to bring back the dead.
อืม
โอ้โห
I want to see it. Money's really no object.
เฮ้ย จับมา
I want to talk to my wife.
อื
เฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยวนะ
ม
In 2 minutes.
อ่าก็จะกลายเป็น
เออเจ๋งนะ
After that, she's in control.
เฮ้ย
เฮ้ย
หมดไปละ
อ้าว
เหมือนเกินเวลาไง
เออยึดร่างแล้ว
ชิบหายละ
อืม โห
โอ้ my god
We are not safe here. How do I control her?
โห
อืม
ไต่มาเลย
This isn't something you can control.
โห อีเหี้ย
โอ้
อุ้ยหลอนนะ
To kill you.
You can't kill her.
โอ้
อี
โอ้
Cannot let her out of the basement.
โห โอ้โห
วู้
ผีสิงผี
เข้าใจละอ่ะ8 กุมภาพันธ์
8 กุมภาพันธ์
เออโห
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเออ
น่า เออน่าสนใจน่าสนใจ ตอนแรกคิดว่าเฉยๆนะแต่พอแบบว่ามันมี concept ที่แบบว่าเหมือนกินของอะไรไปแล้วแบบจะกลายเป็นคนตายที่เหมือนแบบกลับมาคืนร่างอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
อืม
เออน่าสนใจตรงนี้
เออ
ใช่ใช่คือตอนแรกอะดูแค่ชื่อเรื่องอะนึกว่ามันเป็นแบบหนังผีแบบ
ใช่ใช่
อือหือ
จ๋าๆเลยแต่อันนี้
อืม
ออกแนวแบบว่า คือนางเอกได้มรดกต่อจากพ่อเหมือนพ่อเลี้ยงมันไว้อยู่แล้วอย่างนี้
อืม อ่า
เออบูมว่าอาจจะเลี้ยงไว้
ป่ะเออเหมือนพ่อเลี้ยงไว้อยู่แล้วแล้วให้นางเอกแบบว่าสืบ
มาดูแลเนาะ
มาดูแลต่อ
ต่อเออทั้งๆที่
เออ
อืม
เหมือนเขาจะไม่ได้สนิทกันด้วยนะเพราะเห็นนางเอกบอกว่าฉันจำเขาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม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 
อืมเป็นปีศาจที่เหมือน
อืม
อืม
แบบถูกแบบว่าเก็บไว้อะไรประมาณนี้
ใช่
อืม
เออแล้วก็ไอ้คำว่า concept ผีสิงผีนี่น่าจะเป็นเหมือนกับมายึดร่างปะ
อ่าใช่
อ่าอ่า
เออคิด
ใช่
อ่าก็คนตายไปแล้วไง
ว่านะ
แบบว่ามีร่างทรงตรงกลางปกติร่างทรงคือคนแต่อันนี้ร่างทรงเป็นผีที่กินของ
เออ อ่า สักอย่างนะเออเหมือน
ก็
อ่า
เห็นใน trailer นะ
อาจจะเป็นของที่คนตายใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะ
อ่าที่คนตายเคย
อืม
กลายเป็นคนตาย
ใช้อ่าฮะ
ใช่แล้วมันแบบเล่นเกินกฎเกินเวลาแล้วก็โดนยึดร่างจริงอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่ชอบ
ก็สมเหตุสมผล
เออ
คอนเซปต์ดี
น่าสนใจ
ใช่ใช่แน่นอน
คอนเซปต์ดีคือแบบคนเราอ่ะแบบว่าถ้าสมมติว่าไปเจอคนที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ยแม่ง 2 นาทีแม่งสั้น
อืม
มัน
มากเออแล้วใครจะอยากคุยแค่2
จริง
นาทีวะแม่งเกิน
เออ
<laughs>
แน่
มันไม่
เออต้อง
ต่อให้เป็นผมผมว่าไงผมก็เกิน
พอ ใช่ใช่
เออ
เออใช่ไหมล่ะ
ดีไม่8 วิแบบบัตรจับมือ
<laughs> อันนั้นมันสั้นเกิน
<laughs> เร็วไป
อ่ะเออนั่นน่าจะโดนหลอก
อันสั้นเกิน
<laughs> เออว่ะนานกว่า
แล้ว เออ
เออเออเออ
น่าสนใจน่าสนใจ
บอกเลยว่าความชิบหายเกิดขึ้นแน่นอนเออชอบ
อืม
ใช่
คอนเซ็ปต์ของเรื่องน่าสนใจมาก
อืม
อือ
เจ๋ง
อืม
หือ
เจ๋ง
อ่ะ
มาให้คะแนนกันดีกว่า
พร้อมนะดูกัน อ่ะ
เอา
บุมก่อน
บูมก่อนบูมให้4 คะแนน
อืม
ก็โดยรวมชอบหมดเลยก็คือคอนเซปต์ดีแล้วก็ mood tone ภาพอันเนี้ยก็ทำออกมาได้ดีใช่พี่แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าไอเรื่องคอนเซปต์การยึดร่างอะไรอย่างเงี้ยพี่แค่2
อ่า
นาทีอะไรอย่างเงี้ยแบบซึ่งความเป็นจริงแม่งเข้าคนเราเจอคนที่ตายไปแล้วแม่ง2
อืม
นาทีแม่งสั้นมากอ่ะเราอยากคุยอะไรมากมาย
อืม
อืม
อ่ะเออแต่อันนี้มันเล่นกับแบบเวลาเจ๋งดี
ใช่
อืม
เออ
ส่วนนี้นี่ให้ 4.5 เลยคือแบบว่ารู้สึกน่าสนใจมากคือเพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกนึกว่ามันเป็นหนังผีแบบหนังผีตุ้งแช่
อืม
jump scare อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบออกมาตรงๆแล้วมันก็มีคอนเซ็ปต์ของมันด้วยว่าแบบว่า
อืมอืมอืม อืม
คุณต้องมีหนึ่งก่อนแล้วสองตามมาแล้วก็เป็นสามอะไรเงี้ย
อ่
อืม
เออมันดูแบบมีเหตุผลของมันน่าสนใจ
า เออ
อืม
อืม
อ่ะอันนี้ให้ห้าเลยเพราะว่าเออ
เฮ้ยเลี้ยงขึ้นไป
มันมีความแบบเหมือนแบบว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะเพราะว่าเห็นแบบว่ามีอะไรนะเป็นคนผู้สร้างอิดกับ
เรียง
บาบาเลียน
บาบาเรียนเพราะ
แบบนี้
อืม
ว่าตอนนั้นที่ดูบาบาเรียนนี่คือแบบโหแบบเซอร์ไพรส์มากคิดว่าอันนี้ต้องแบบมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ กว่านั้น
จริง
อ่า
เออทั้งแบบว่าแบบห้องใต้ดินอะไรที่แบบว่าเอ้ย
เออ
อืม
มีกฎของมันอยู่อะไรประมาณเนี้ยเออคิดว่ามันต้องมีจุด
อืมอืม
peak ของหนังทำให้แบบว่าน่าดูแน่นอน อือฮึ
ใช่
น่าดูแน่นอนถ้าใครสนใจนะคะกับเรื่อง
ประมาณนี้
BAGHEAD ผีสิงผี อย่าลืมนะคะวันที่ 8 กุมภาพันธ์ทุกโรงภาพยนตร์เลย
รอดูเลย
ไปสัมผัสความหลอน
ไปสิงซ้อนสิงกันอีกที
เฮ้ย แย่
Laalope ดูทุกเรื่อง